สวัสดีครับ ผมส้มจากช่องสวนผักแฟมิลี่นะครับ วันนี้จะพามาดูว่าสวนผักของเราเนี่ย หลังจากที่เคยนำเสนอคลิปไปว่ามีเชื้อราที่ขึ้นกับต้นผักสลัด แล้วเราแล้วทางเราก็มีวิธีการจัดการว่ามีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งในการฉีดพ่นเพื่อดูแลรักษาป้องกันไม่ให้ผักสลัดเราเป็นเชื้อรา เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าผมใช้จุลินทรีย์ตัวไหน และนี่ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ผมเองได้ใช้ในการผสมน้ำฉีดพ่นใส่ผักสลัดนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราไม่ให้ลุกลามไปทั่วทั้งต้น อาจจะมีบ้างเกิดบ้างมีบ้างแต่ตัวเชื้อราเนี่ยก็จะอยู่เฉพาะช่วงใบของใบเลี้ยงจะไม่ลามขึ้นมาบนยอดนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการใช้มาทั้งหมดเลยว่ามีวิธีการใช้ยังไงนะครับ ส่วนราคาผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าตัวเนี้ยซื้อมานานแล้วใช้ได้นานมากๆเลยใส่นิดเดียวเอง น้ำรู้สึกว่าจะเป็นเนี่ยน้ำยี่สิบลิตรต่อผงจุลินทรีย์นี้สอง ยี่สิบห้ากรัมหรือสองช้อนโต๊ะก็ผสมกันฉีดทุกหลังตะวันตกดินนะครับ หรือว่าเย็นๆค่ำๆไปเลย แล้วก็มาฉีดพ่น แล้วก็มามาดูผลลัพธ์ที่ที่ใช้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ นี่เป็นคอสโดยปกติแล้ว เชื้อราตัวนี้มันจะขึ้น mini cos ไวที่สุดเลย แต่ล็อตนี้ที่ปลูกล็อตนี้คือล็อตที่ปลูกไลฟ์สดปลูกไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ วันที่ผมไลฟ์สดไปด้วย นี่ก็สาม สามสิบกว่าแล้วเนี่ยสามสิบกว่าวันแล้ว นี่เป็น mini cos อ่าดู mini cos ยังไม่เป็นเลยนะ มีนิดหน่อย อันนี้ไม่น่าจะใช่เชื้อรา นี่เป็น mini cos mini cos เนี่ย ถ้าเป็นก็เกิดที่ mini cos ก่อนแล้วนี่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 ครับ นี่ เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าล็อตเนี้ยล็อตนี้ทั้งล็อตเลย ว่าจะสามารถป้องกันได้ดีขนาดไหนงามๆเลยครับล็อตนี้แล้วก็ล็อตนี้นะ ผัก ผัก ผักรสนี้นะครับ ผักล็อตนี้นะครับ เป็นล็อตที่ผมเคย วิเคราะห์ วิจัยไว้แล้วว่าใช้น้ำแบบไหน แล้วก็การดูแลแบบไหนแล้วผักก็จะสวย มาดูเลยว่าดูจากลักษณะต้นครับ เท่าที่เห็น เอาตัดสินกันด้วยสายตาที่เห็นเลยครับ นี่เป็นน้ำบาดาลที่ผมใช้ พัก ดูดมาพักไว้ประมาณสิบวัน สิบกว่าวันนี่แหละ แล้วก็ หลังจากน้ำใสตกตะกอนเรียบร้อยแล้วก็เอามาปลูก โดยที่ผมไม่ได้ใส่ ปูนขาวลงไป นี่คือเป็น จุดสมดุลของสวนผมละ เพราะว่าน้ำแต่ละที่ แต่ละแวดล้อมของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากัน สวนใครก็อาจจะเจอแวดล้อมอีกแบบนึง อย่างสวนเราเนี่ยเจอแวดล้อม อะไรนะ สภาพภูมิอากาศแบบนี้ มีแหล่งน้ำแบบนี้ก็เลยต้องมีวิธีการจัดการหรือว่าวิเคราะห์หาจุดสมดุลของน้ำให้เจอ หลังจากที่ ทำมาแล้วหนึ่งปี เนี่ยทำสวนผัก ตั้งแต่เริ่มทำสวนผักเนี่ยมาแล้วหนึ่งปี แล้วก็ ย้ายมาลงสวนประมาณครึ่งปี ตอนนี้ก็เริ่ม เจอจุดสมดุลแล้วว่า จะทำแบบไหนยังไง แต่จะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อผักก็คืออากาศนะครับ อากาศเริ่มร้อน พออากาศเริ่มร้อนปั๊บ ผักก็เหลืองไม่โต เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูผักที่ เจออากาศร้อนดีกว่า ตรงเนี้ย ล็อกเนี้ยมันจะ มันจะมีสแลนนะครับ แล้วก็แดดมันจะเข้าได้ไม่ถึง เข้าได้แต่ได้นิดเดียว เดี๋ยวไปดูตรงที่ โดนแดดหนักๆหน่อยว่าเป็นยังไง ปลูกล็อตเดียวกัน อันนี้เป็นแฝดคนละฝา โอ้ไอ้ต้นนี้ ต้นนี้หนอนแล้วครับ ต้องทิ้งแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลาม หนอนเริ่มบุกละ หนอนเยอะมากช่วงนี้ สองต้นเลย เดี๋ยวทิ้งสองต้น ต้น ต้นนี้อีกต้น หนอนบุก หนอนบุก ทิ้งไปเลย เนี่ยฝั่งนี้นะครับที่โดนแดดหนักๆมาดูสภาพ ใบไหม้ นี่ อันนี้คืออาการโดนแดดนะครับกว่าจะโตมาได้ขนาดนี้ ล้มแล้วล้มอีกตอนกลางวัน หลับไม่พักอ่ะ นะครับ พวกนี้คืออาการของโดนโดนแดดหนักๆเดี๋ยวหน้าร้อนเนี่ยจะเจอปัญหาอย่างหนักเลยช่วง มีนาเมษาพฤษภาเนี่ย มันก็จะโตช้านิดนึงดูสังเกตดูแถวนอกเนี่ยแถวนอกเนี่ยก็จะเล็กกว่าแถวในแถวในจะไม่ค่อยโดนแดดหนักๆก็จะงามดูมินิคอส เขียวสวยเลยครับเพิ่งรดน้ำตอนเช้าไป นี่แหละครับ คือวิธีการดูแลรักษาของสวนเรา สวนผักแฟมิลี่ ถ้า ใครที่เป็นมือใหม่เนาะปลูกใหม่ๆแล้วยังเจอปัญหาพวก เชื้อรา มารบกวนก็ลองใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ดูนะครับ ค่อยๆใช้ไปอาจจะได้ผล ส่วนคลิปนี้ก็ พอแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ